สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะมื้อนี้พาลงทุงลงทาเด้อค่ะเมื่อวานยาวจนว่าสุดยอดบางอย่างมวนมวนบางอย่างมันมัน โอ้เขาเหลือง งามแล้วไปเบิ่งเลยสาวเจ้ยสิพาไปเห็นหยัง ในเวลาทำมาหากินแล้วไม่ใช่จะเต้นดาวดาวดาว เมื่อกี้ถือคูมา งัวยางใส่ดุงดุงดงว่าจะเอาหนามให้กิน ทางไหนนอนนี่เนาะ โอ้ย <laughs> อุ้ยเขาผู้ใดงามแท้ เขายายอาด ยายอาดกับตาเพลงสายเลาะค่ะพี่น้องอุ้ยเขา ใกล้ชิได้เกี่ยว สรุปเจ้าใส่เขามาลีใหญ่หรือเขามาลีหน่อย
ของมะลิน้อย
นะโอ้มือนี่เกี่ยวไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะตาเพลงสายเลาะหมู่ว่านเลี้ยวหาโจนว่าขนาดสายเด่นบักยางคักได้นี่หมู่ว่านนะจักน้ำในไผ่พื้นไปเต็มๆอยู่คิดหอดจนว่า <laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดอีหยังนี่
วัด วันนี้มารอทงเบิง
มื้อวานไปรอหยัง
วัดไปรอโคก
นะ <laughs> เจ้านี่เนาะอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเป้าหมายแตรดแตรดแตรดเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง
นี่แตดแตดแตดเลยนี่
ท่านหลายไปในดอกหนึ่งส่วนโน่นเขาจะซื้อ
นะ
ยังน้ำยังหลายอยู่
อ๋อปลาขอนรอบแรกของปีค่ะพี่น้องตาเพ็งสายเลาะ นี่ มาจับปลาขอนไห้ เตรียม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 ขู่เตรียมมันนี่มาบางอย่างดีๆพี่สะบอกสวิงเลยหายแจ้แจ้เดียวนะตาเพ่งให้แจ้
พูดแตด
ตัวนั้นมันแห้งเห็นโตเลย
แตดแตดแตดอยู่
นะ
ปลาเข็ง
บัดนี้มันแห้ง
อืม
ไปคือเสาอยู่
นี่มันโล
วันนี้
แมนได้สู้เสา
วันนี้มีแขกรับเชิญมานำ
มาหยาดป่า
มีนางเอกมานำ
มาเบิ่ง มา มามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำ
ลุยเลย
<laughs> แม่นสมกับไอ้อีหยังเกาะล่มล่มล่มอีหยังเกาะล่มอวยนี่
เอา
ปลาคอนปลา
เอาจับเลย
อืม
โอ้ยบวกนี่บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
อุ้ยขนาดบ่หลายเดนี่ตาเพ่ง
ปะเจาะแจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลาดุกหน้าเฮา
นี่
พี่อู้ปะโข
ปลาขออุ้ย
แล้วสุปีปลามันหลายเด้ปลาดุก
โอ้ย
แมนใกล้บักหลายเลย
จับปลาคอจะได้จังบ่อยู่มือ ห่วย บา ของถนัดแท้ๆเชิญสิมัด ดีนอยู่ซ้ำบ่ายๆอยู่
ของเคยมือก็เลยจับบ่อยู่
<laughs> นั่งวะ ตะเพ็ง <laughs> ห่วย เรา
จับแม่นที่ใต้หาเนาะ
ละ เออเราปลาเข็งคือปลาคอคือห้อยกบเยอะคือห้อยรองเท้าบูน คอยแหวก
คือสิบ่มีกบเหรอ โลบ้านเฮา
เมียนบัว
นี่นี่
นี่
นี่
เขาสอน
ที่รถไปเฮือนทางแรงเห็นเป็ดมันข้างอยู่
มา
เออเขาว่าเขาเยี่ยงเขียดได้แต่บางอย่างหลาย อืม
เอาหมูเฮาเลี้ยวไปแต่ป่าบ่ได้หากิน บ่ได้เงื่องคือเขา
เอา นี่จับปลาคอตาผิงเบิ่ง
เอากระตาไว้ทั้งคุณ
โอ้ ตาเพ่งจะต้องจับปลาเข็ง เบิ่ง
เอา
ยินนี้ข้อมันเบิ่งใหญ่ซำใด
โอ้บ่เก่งก็จับหมดเลยตาผิง ไอ้เจยถนัดปลาคอเลยเจย
อืม
อันนั้นปลาเค็งจับถือจับปลาคอ โอ้มีกระปูน้อยอยู่คน
อืม
โอ้
อืม
พูดหน่อยว่าตำสุ่มเสีย
อืม เมียน ใส่สวมเจียวสวมมะฮุงเนาะหยาดเนาะ
แมน
ไห้ข่อยเคยเห็นตัวใหญ่ๆอยู่นี่ นี่
อืมยายอยู่บ่
บ่โอ้ยปลากี่เดือดเลย
โอ้ ปลาเค็งกระลุดมือนี่
นี่
ปลาเค็ง
อืม เอาใส่ น้ำกันไปก่อน อืม
ไปในกระตาเลยจังไม่สิบ่ติด
นี่โว้ยเว้าปูบเต้นปับ <laughs> มันหัว
ได้อาจับทั้งสองเครื่องเลยแล้วมีขาอยู่
เห็นบ่
เห็น เห็นแต่ด่าก้าวดอก ถ้าเบิ่งต้นสรุปอยู่ อุ้ยพี่ มันเขาอัน
เขาบวก
โอ้โห บองบองหูกับปูแม่
เขาจะป้า
เนี่ยอาจแต่เก่ง
คนดิน
แมงดา
คนดินป้า
โอ้ แมงดา แต่ที่เก่งกับปูยังได้อ่ะ
ยัง คนมันบ่ถือ
ถือรอบตัวผู้
อุ้ยแมงดาออกเอาสองเอาสอง
ถือรอบตัวผู้เลยว่า
กูกูก็ตั้มเอาอันนั้นว่าตั้มเอาเหนียวว่า เดี๋ยวเราเพิ่งโทรสั่งปลาเด็ดเดียว
กำลังจับ บ่ทันมีออเดอร์
ใหญ่บวกไหม เมื่อกี้คู่กศนโทรมา ถาม ลูกชาย ถามข่าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะครูรุ้ง สอนตั้งแต่เมียจนหอดลูก อันนั้นงัวไผ่ตะพิง อืม อ๋อ บวกอยู่บ้านเรานี่นะ โอ้ย
กลาง
ห้องไปปั้น ห้อยหนูสิงตาสวด เอาใส่คู่หุ้งกระตาคู่กระไดกระตากระได
เอาเอาคู่เลยมันง่าย
บรรยากาศดีดี เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้ว แห้งทั้งน้ำแห้งทั้งปลา
ห่วย เห็ดปลาแดกพอดี
เริ่มแห้งแล้ว
ใส่
เมื่อวานดิ้นแท้แท้อยู่
นะ
ตอนว่าเช้านี่แหละจังไดจะไปเร็วแท้
อุ้ยมันแดดเทิงแดดเทิงลมตาเพ่งเบิ่งติล่ะ พอดีเขาว่าเอาไปเห็ดปลาแดก
มันลมเห เอาจับตะเพ่งจับ
อย่างน้ำกระแทกเสียงดินแท้แท้แท้อยู่
อืม
แล้วจะนอนลองแองแรง
เอาลงมาอีกตรงนี้
ลืมไป แจ้นี่ก็แจ้ได้อีกตาเพ่ง
เนี่ยนั่นบกบ่บุญกระทิงนรกนั่น
โอ้ขันลมบ้านนี่ บ่เรือ
มันบกเร็วเนาะ
แม่นมันเทิงลมเทิงแดดเด้
ได้กระปุกหนึงน่ะได้
ปลาแดกนะ
แม่นสอง สองเสาได้กระปุกหนึ่ง
โอ้ยให้ได้ชิมน้ำเนเด้อเขาว่าปลาแดกแกอาจแสบเลย
ปลาลุม
แซ่บแล้วตั้มสมกับแซ่บ
อร่อย
อืมใส่ตำสุ่ม วางงวดก่อนนั่นบ่ท่านซ้ำแล้วเห็ดปลาแดกแสบ
ปีนี้จะ จะสิรสชาติจังไดเด้อปี
จะสิบ่คือเก่าบ่คนเก่าๆเห็ด
แม่น คนเก่าเฮ็ดก็สิแซ่บอยู่ดอก <laughs> แซ่บแซ่บว่าแซ่บก็ว่าแซ่บแล้วเนาะ
ปลา เออมันก็อยู่น้ำ
อันต้นหนึ่งต้นเพียงพานมาหยังน่ะ
ไหน
อัน
ผงชูรสน้ำ
ใส่แต่เกลือเลยบ่เคยใส่ผงชูรสได้เห็ดปลาแดก
แม่นเวลาปรุงกินว่ะ
เวลาปรุงจังใส่
อืม
เมื่อวานน้ำไหลเพราะว่าบ่อยากบ่อยากงุ่มยันบ่ได้มัดสุโต้เมื่อวาน
อืม
น้ำดินแตกแตกอยู่
พอเขาเดียวเองเนาะตาเพียง
มันมาทางเสาหลงเงิน
ทอดคนบางคนอ่านไว้แล้วอ่านทอดเจียวสุบกฮุงหรือว่าหมกตองจังซี่ อู้จังซี่
อุ๊แซ่บใส่ผักขะแยง
เนียน เฮ็ดนี่ มันไปหลีใส่ปะเนาะ
แห้งแล้วบ่มีหลีดอก
ไปมันเป็นมันเป็นเป็นคู่เป็นของไปเด้ แดดคักแดดแน่อีหยังสิเอาอยู่อีหยังสิเอาหนาอยู่หนังหนาอยู่จุฬาเซรั่มนะคะ สนใจทักเพจสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะไปเท่าไหร่ อ่ะ
ต้องคุณละ
ไปย่างแสงเลย โอ้เสียดายเขาย่ายอาจ
แม่งอีหยังล่ะ
กระตาขวมบ่เป็นหยัง มีสุขุสอนอยู่ กระวิงโอ้ยอาถือ อุ้ย
เสียงตรวจตรวจ
ปาด
มันซอยอยู่ปากรอบแล้วอยู่ปากน้ำไหล
เสียงตรวจตรวจ มือเช้าก็ได้หลายเด้
น่ะ พูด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 
ไม่อัน
พูด พูดอุ้ยบ่อนจะตัดจะแตดจะแตดอยู่
เรื่องงานลง
รอบตาเพ่งแม่นบ่
เนี่ย
เนียน
บางหนึ่งเป็นฝูงอยู่
ตาเพ่งตาเพ่งใช้ให้รุ่นรอบบ่
รุ่นเมืองนี่รุ่นเมืองนี่ขนาดกลางเว้น
รุนเลย
เออ
ขนาดกลางเว้นได้นี่
พูดเบิ่งบ่อนพัวผาพัวผาอยู่
ซุ่มนี่ซุ่มเพิ่นบ่เขา
นะ
ซุ่มเพิ่นบ่เขารอบ
นี่เห็นมอน่ะเห็นมอน่ะ
ซุ่มเพิ่นเป็นขาม
โอ้
เอาผาตูงมา ใส่ไว้
น่ะ
เป็นขามรอบก็มาเขาตรง
ป่า อุ้ยอุ
ตัวนี้รอบ้
ย
กลางเว้น
อุ้ย อุ้ย
ตกมาทางแรงย่ำเอาไปกับบ่แม่นน้อยๆ
น่ะ
รอบแรกก็รอบเช้าหลังนี่สิได้
นี่อยู่ข้างนอกแม่นบอ
แมน
อยู่ข้างนอกรอบ
อืม
บางหนึ่งเป็นฝูงเพิ่นมาย่อมลงเห็นบ่เป็นฝูงเพิ่นมาซ้ออยู่
เอากระวิงมาใส่ อืม โอ้
จักสิลงกลางคืนบ่จัก
ปลาคอนี่ปลาคอหน่อยปลาคอใหญ่มันหาวปลาคอมันหาวอีหลี กระวิงเนี่ยจวกเลยหยาด
ล่ม ล่มบ่ได้ซุ่มนี่
นะ
เออมันล่มเพิ่นปิ้งคิงเลย
ลวกมันสิได้นาที
จี
ป่าเดือนตุลาถือว่าใหญ่ไว้อยู่ โอ้ เดือนตุลาเดือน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 ตุลา
เดือนตุลามา อุ้ย
ฝนเพิ่นมา
อย่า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 ไปอย่าเพิ่งไป
ฝนเพิ่นมาเนี่ย
มันสิแหงบ่แม่นหยังดอกยานมันแหง
ป่าได้ขึ้นมาไข่ใหม่
ดีก้นมันก็อันนั้นแหละเอ้ยเนาะ
โอ้เจ้าใจ
แต่มันรุนแรงนั่นเด้อ น้ำบ่บ่ฮู้จัก
หนีจากโมเมนหนีจาก
เนาะ โอ
โอ้
้
หาวยี่หลีได้ป่ะขอ
ไก่สะพ่อ สะพ่อเพิ่นบ่เข้ารอบเลย
อืม ตัวหน่อยๆนี่ โอ้ขนาดนอกรอบได้นี่
ว่ามัน
นอกรอบ โอ้
รุ่นในรอบอ่ะนี่ บ่
แต่หลอเพิ่นบ่ค่อยลงเท่าใดดอกเห็นบ่บางหนึ่งสอบเป็นฝูงยังบ่ยอมลง
บวกสุดท้ายนี่จังได โอ้รอบอุ้ยทั้งรอบทั้งหลุม อืม อุ้ยพี่พี่ถือ
ถือบ่
ถืออาจจะจะกลมมาบ่ได้ขอหิน
ทั้งแรงทั้งเสาเพิ่นเทื่อ
นี่หูหลุม
เทื่อละเครื่องไหอ่ะทั้งแรงทั้งเสา
มา
แม่น
พี่ไก่นี่ตาเพ่งได้ปลาดุกหลายหลายๆปลาปลาดุกอันแสนวิว
บ่ทันได้ลง
แสนวิวล้านวิว
บ่ทันได้ลง
ปีนี้บ่เห็นปลาดุกเลยนี่
บ่ทันเห็น
อืม
เพิ่นสิลงช่วงลาบ่ น้ำยังไหลอยู่ถือว่าน้ำมันไหลบ่ทันเซา
อืม
ที่เขาเปลงใส่รอบเออ
อย่างอะเออ ปลาเข็งกูกระปู <laughs> คุยว่าจะถึงยังปลาเข็ง มันเตรียมสู่เลยเลยนั่น
มาหมด
มันมัน
หมดแล้ว
แล้วล่ะ ไปขวบปน
ป้ามันก็สิลงไปกลางคืนที่กัน
หายังบ่ได้
นี่เด้ รอบนี่บ่ท่านยาม โอ้ยามแล้วมือเสาบอกให้จะได้
มันสิลงไปกลางคืน
ตี
ไปป้าลงไปจะนอนเพิ่น
ยามรอบยามใส่
ตัวในหายนี่ตอนหลังมันสิตายเพราะว่าเพิ่นทับกัน
บ่
เออ
โอ้ย
นี่สิยังเป็นอยู่โตโตเทิงๆตกใหม่ๆ
อ๋อ
ช่วงเช้า
ไปสิลองจกลอง ก็เห็นปลาคอตัวนั้น นี่ ให้สรุปยอด โอ้
มันกระโดดเลย
นั่น
อุ้ย โอ้ไปบางอย่างเลยล่ะ
เอาน้ำเอาน้ำ
ลายตืออยู่นะแยะ
นี่
ก่อนอู้ก็ได้บอเป็นไง ล่าง โอ้ยงาม
พ่อพ่อพ่อ
นี่คันเฮ็ดปลาแดกอะได้ไหหนึ่งเลยนี่
นั่นละ กระปุกหน่อยหนึง
อืม อืม
อืม
ห่วย
ตาหลอนตามีแต่หญ้า เดี๋ยวจะน้ำทำไม
ล้างแล้วแล้วก็เอาแดงให้สาวเจือเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทอด
อืมก็เจียวสมบหุง
กินกับตำบักหุ่ง
แม่นแล้วก็อื่นมา จับมาแบ่งไปกินไปอยากนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่า กันสิ
เอาไปเมิดนี่ล่ะ
อัน
เอาไปหมดนี่แหละ
อุ้ย
เพราะว่าทั้ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เพราะทั้งเช้าตะเพ็งก็ได้อยู่บ่เช้า
นะ ปาด
แม่น หลายๆนำ
ถึงพามาจับถึงอันนี้สิเอาให้กินเบิดจะได้อ่ะ
ได้ล่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่เปลี่ยนหรอบ่
ตอนเช้าได้ขายอยู่เช้าละโลสองโลอยู่
อืมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
นี่แหละ
ค่าน้ำมันสลอปลา
น้ำใจ คนบ้านนอกเฮา บ่บ่บ่ทิ้งกันอีหลีนี่ แบ่งกันกินแบ่งกันอยาก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณตาคุณยายขอให้เฮงๆปังๆ ให้เบิดหนี้เบิดสิน <laughs> เศร้า
สมพรปาก
เออเศร้าเจ็บแข้งเจ็บขานำ
ตอนนี้ตอนนี้บ่ได้เข้าป่านี่เจ็บแอว
<laughs> นะ
แอวสิหลุดเลย
เออ
มันต้องได้ย่างคันบ่เข้าป่านี่เจ็บแอวเลย
จังสั่นว่าเป็นสั่นเนาะ
จัง
ไปเพื่อสั่นอันนี้เดี๋ยวสิพาไปเขาป่ามืออื่น <laughs> ไปสำนีแหละค่ะพี่น้องลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ่ได้เข้าป่ากะ
ขอบคุณตาเพลงสายเลาะยายอาจน้ำเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ที่อ่าเมตตาสาวเจยเนาะไปจากไหนเขาก็โทรหากันกันบ่ได้มาหาก็โทรหากันคือเก่าซุมือ
แม่น
ไป